ครับ อาการแพะเจ็บท้อง เตรียมคลอด กระห้นกระห้วย ฮ้องแอะแอะละ แพะตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่ ตัวที่เป็นแม่คอกแม่หลัก เริ่มเจ็บท้องแล้ว ครับ รอจักหน่อยมันสิเบ่ง รอจักครู่เนาะ เริ่มแล้ว เริ่มเห็นแล้ว <laughs> เริ่มสิโผล่แล้ว เริ่มสิโผล่แล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว แอะแอะแล้ว เอาลุ้นตัวเถิกตัวแม่ เบ่ง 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 เห็นขาแล้ว เห็นขาแล้ว ขากับดัง เบ่ง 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 มาเบ่ง เบ่ง เดี๋ยวก็พุด เบ่ง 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 ใกล้แล้ว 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 แลบลิ้นแลดๆ เด้อ <laughs> บ่ทันออกหยังกันเลย เอา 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 เอ๊ะ บ่ซอยดอก มันแม่เก่าอยู่ อันแม่ใหม่สิซอยอยู่ เอา เบ่ง ใส่พลังความสามารถของ เคยออกอยู่บ่หยังดอก เบ่ง เกิด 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 ใกล้แล้ว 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 ออกแล้ว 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 เหลืออีกนิดเดียว นิดเดียว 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 อ้าว อ้าว เบ่ง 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 เอ้ย เอ้ย เอา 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 ออก เดี๋ยวก็ออก มันไปยังพุ่น ไปละ
เขาทางในมันเป็นเนาะ
เปิดประตูด้วยครับ เดี๋ยวเขา เอาละ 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 ผ่ามาเช็ด เช็ดเอาผ่า เอาละ เอาละ อยู่ข้างหลังเว้ย
หมาคือแล่นเนาะ
โอ้ ตัวใหญ่ ออกยาก
ขาตัวบักใหญ่
ตัวบักใหญ่ ตัวใหญ่ มันเช็ดปากมัน
เช็ดปากมันนะ
เดี๋ยวให้แม่เก่าฮู้จักเลียบัดหยัง แม่เก่ามันรู้จักเลียดอก บ่คือแม่ใหม่ เดี๋ยวให้แม่มันดีกัน เลีย เลียทำความสะอาด เหลืออีกตัวหนึ่งก็แล้ว รออีกตัวสองเนาะ ตัวสอง ตัวสองกำลังปงเยี่ยวออกอีก ปงเยี่ยวออกก็สิเห็นขาอีก รออีกสักครู่ ตัวสองเห็นหัวแล้ว ตัวสองเห็นหัวแล้ว <laughs> เอา เดี๋ยวข่อยดึงเอามาอีก มาจำนี้แล้วข่อยดึงเอาเด้อ อันนี้ อันนี้ เอาละ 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 เดี๋ยวจะมัดอันนี้ก่อน มัดน้ำคำ เดี๋ยว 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 เสร็จ
ตัวที่สอง
เรียก เรียกอีก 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 ทำความสะอาดลูกเด้อ จักทำความสะอาดอีกตัวแม่ก็แม่ใหม่เด้
พอกันเด่น
ฮะ
พอคือกันเด้
อันนี้คือกันมั้ง เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องแก้ แก้ แก้ แก้ไหน แก้แม่อีก
มีแต่ตัวแม่
แม่ เพิ่นแม่ เออ
มีแต่ตัวแม่ แม่
สายพันธุ์แม่พันธุ์อย่างเดียว แม่พันธุ์อย่างเดียว เออ
เช็ดเลย
เช็ดด้วยครับ เช็ด แต่แม่พันธุ์ แม่พันธุ์ อ้าว แต่แม่พันธุ์ก็ยังดี แต่แม่สวยๆ ข้อแดงๆ ลึกๆ พันธุ์บ่อ บ่อลูกผสม แม่เอ็นโก พ่อบ่อออกมาสวยงามตัวละ ข้อลึกดี ครับ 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 คลิปนี้เอาไว้แค่นี้กันเนาะ เพราะว่าไหนๆ ก็ได้ละ แฝดสอง เป็นตัวเมียทั้งหมด ครับ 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 โอเคเนาะ ครับ